สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนทำดาคิกันนะคะ คือเราจะมาทำตามคำขอของคนดูนะคะ คือมีคนดูคนหนึ่งเขามาขอเรานะคะ ขอตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าเราเพิ่งจะไปอ่านมา เราก็เลยไปลองไปเปิดใน Google นะคะ ก่อนหน้านี้เราเคยสัญญากับเขาว่า ถ้าเกิดว่ามันทำได้เดี๋ยวเราจะทำ เพราะว่าเรานึกถึงตัวมันแล้วมันมีเครื่องประดับเยอะนะคะ เราก็เลยลองไปดูใน Google ว่าเฮ้ยมันพอทำได้หรือเปล่าในกาชา แล้วมันก็ทำได้นะคะ มันจะออกมาแล้วมันก็จะคล้ายๆอยู่นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วไอ้ตรงผ้าที่ว่ามันเป็นเส้นๆเนี่ยมันจะมีเยอะกว่านี้ แล้วก็คำขออื่นๆนะคะ ก็มีอีกเยอะแยะเลยนะคะ มันมีอีก2คำขอหนึ่งนะคะ ที่ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาทำให้นะคะ ก็จะเป็นคำขอที่ว่าให้แต่งตัวเป็นพระ แล้วก็ให้สอนทำชุดเมดนะคะ เดี๋ยวเราจะอัพโหลดให้พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า อันนี้แหละ 3 พอดีหน้าแรกเต็ม สำหรับผมนะคะ เราก็จะทำให้มันไม่มีอะไรเลย เราก็ต้องมาทำตรงนี้ นี่ไง ตรงนี้จะต้องวางเปล่า แล้วก็เปล่าให้มันเป็นสีขาวนะคะ มันต้องสีขาวหมดทั้งหัวเลย แล้วก็ตรงปลายอ่ะ มันจะเป็นสีเขียว ใช่เดี๋ยวข้างหลังตัดออกแล้วกัน ไม่มีใครเห็นหรอกนี่มันเซิร์ฟสอนตัว ส่วนไอ้ตรงที่มันมัดผมเราแนะนำว่ามันต้องเอาไอ้ที่มันบานๆหน่อยนะ นี่แหละ อันนี้แหละบานๆดี เราก็จะปรับมันสีเขียวเอาเป็นสีอ่อนๆนะทุกคน ไม่เอาเข้มมากนะ โอเค เสียงเหมือนเหนื่อยๆนะ อันนี้ไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยนะ แค่ว่าบางทีนี่มันพูดไม่ออก แล้วต่อมาเราก็จะมาทำตากันนะคะ ตามันจะแบบยังไงนะ ตาออกโหดๆนิดหน่อย เพราะว่ามันก็ต้องโหดอยู่แล้วแหละ มันเป็นอสูรนะ อสูรข้าขึ้น รู้จักใช่ไหม ตาก็สีคล้ายๆกันกับผมเลย อันนี้มานี่แหละ แล้วก็เขียวใกล้ๆ นี่แหละ โอเค แล้วก็ตาข้างนี้ไม่เข้า โอเคมันเป็นตานี้แหละ ตาสีไม่เหมือนกับตัวเมื่อกี้ไม่เป็นไรนะ ขอแค่ว่ามันตาเขียวก็พอ ตาเขียวก็พอนะ ไม่จำเป็นต้องเหมือน แล้วต่อมาเราจะ มันมีอะไรอีกไหมเนี่ย แล้วก็แต่งหน้าทำผมให้เนี่ยก่อน เดี๋ยวตรงผมนะคะ เราจะไม่ใช้ไอ้ตรงนี้นะ แต่ว่าเราจะใช้ไอ้ตรง นี้เองนะ งั้นเดี๋ยวเราจะหาไอ้ตรงที่มาเป็นเขาๆอะทุกคน เอาเขาที่ว่ามันสั้นนะ ไม่เอาเขายาวนะ เหมือนจะข้ามแล้วแหละ แต่ว่าเราจะหามันไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันก็มี ทำไปทำมามันจะมาหูแมวแล้วเนี่ย เราย้อนกลับไปก่อนจำได้นะว่าเห็นอันนึงที่ว่ามันคล้ายๆ นี่ไง อันนี้แหละที่ตามหา แล้วก็เอา ข้าง อันนี้ก็เป็นสี ที่เราเลือกมาเป็นอันนี้ป่ะเนี่ย อ๋อ มันคนละอันกัน เดี๋ยวเอาอันที่ว่ามัน ไม่นะว่ามันอยู่แถวแถวแถวท้ายๆเลยอะ แถวท้ายๆเลย มันต้องมีสิ มันจะคล้ายๆกับอันเนี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันใหญ่ หรือว่ามันมีอันใหม่เข้ามา มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย มันอันไหนกันแน่ หาไปเรื่อยก่อนนะทุกคน เดี๋ยวก็เจอเอง เจอโทรศัพท์แล้วเนี่ย คล้ายๆเลยนะ นี่แหละ แถวๆนี้ นี่ไง เจอละ เราก็จะ กด เอาตรงหมุนนะ กดอันที่100เลย หมุนให้มันลงมา แล้วเดี๋ยวเราจะปรับให้ว่ามัน เอาให้มันมิดชิดหน่อยนึง โอเคนะคะทุกคน เอาให้มันได้ไปอย่างนี้นะ แล้วต่อมาเราก็จะเอาอีกอันหนึ่ง อันที่สอง อันแรกเป็นสีแดง อันที่สองเป็นสีเหลือง เมื่อกี้เราจับได้อันที่เท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้มันก็มีเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันตรงไหนเลย นี่ไงทุกคน อันที่ 2,980นะ อีกข้างหนึ่งแล้วก็หมุนให้มันมาข้างนี้ อ้าว โอเค มันต้องหมุนทางนี้ตลอดนะ น่าจะใช่มัน โอ้ย สิงละหนึ่ง สิงละหนึ่ง แล้วก็หมุนมาอีก เอามันไปข้างๆหัวหน่อย โอเค น่าจะได้ โอเค นี่แหละ ได้เลยทุกคน แล้วต่อมาก็ต้องเป็นเอฟเฟกต์ที่หน้า หน้าเราจะเอาแค่ว่าข้างบนพอนะทุกคน ข้างล่างไม่เอา แดงฉานไปหมด จริงๆ อันนี้นี่ทำหน้าเจนนี่ได้เลยนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าคลิปที่ว่าเราสอนทำโรเซ่ไปอะ ถึง 1,000 วิวนะคะ เราก็จะมาทำเจนนี่ให้ดู อันนี้เราจำได้ว่าเราสัญญาไว้ มันมีนะ ทำไปทำมามันจะมีเป็นไอ้พวกปานแดงแล้วเนี่ย เราใช้อันไหนไปวะ คล้ายๆกันนะทุกคน คล้ายๆกันกับอันเนี้ย เอ๊ะ หรือว่าอันนั้นเราปรับอ่อน ใช่สิ เราปรับอ่อน อันนี้แหละทุกคน งั้นเดี๋ยวเราก็จะปรับให้มันมาแต่แถวนี้ นี่ไงทุกคนได้เลย แล้วก็อะไรต่อ เชตรงหน้าไม่มีอะไร แล้วก็มาตรงชุดเลยนะคะ ชุดเราก็ ทำให้มันแบบคล้ายๆ ที่ว่ามันจะไม่เป็นชุดสาย แต่ว่ามันจะเป็นชุดแบบไม่มีคล้ายๆกับอันเนี้ย แต่ว่ามันจะสั้น แต่ว่าอันนั้นเราเลือกชุดแบบมีสายไง ถ้าเป็นชุดแบบนี้นี่คือ เคลียร์เลย มันเป็นเสื้อสีแบบไหนวะ แดง สลับกับเหลือง อันแรกแดง อันที่สองเหลือง นี่แหละ อันนี้ที่เราเลือกไว้ แล้วก็แขนมันไม่มีเราก็จะ เอาไอ้กางเกงอันที่สั้นที่สุด มันจะเป็นสีออกแดงๆนะทุกคน เนี่ยแดงแดงคล้ายๆกันนะ คล้ายๆกับอันเนี้ย โอเค คล้ายๆกันเลย แล้วต่อมาก็จะเป็นแจ็คเก็ต แจ็คเก็ตเราจะเอาเป็นอันนี้ ใช่ปะวะ สี ดำสลับกับแดง สี ดำ แล้วก็สีแดง โอเค แล้วมันมีอะไรขาดปะเนี่ย แล้วก็ ถุงเท้ากับรองเท้านะคะทุกคน เดี๋ยวหาถุงเท้าก่อน นี่ไงถุงเท้า ถุงเท้าเราจะเอาเป็นอันสั้นๆ อันนี้แหละ สีนี้แหละไม่มีอะไรแตกต่างเลย วันนี้มันก็อันที่12แล้วก็รองเท้า เท้าจะเอาข้างล่างเป็นสีดำ อันนี้สีเหลือง อันนี้แหละ โอเค อันนี้แหละใช่เลย อันที่47แล้วก็ต่อมาเราจะทำเป็นผ้า เฮ้ยไม่ใช่ป๊อปดิ ต้องเป็นอันนี้ไม่ใช่ป๊อป นี่มันก็จะเป็นผ้าแบบผ้าปิวๆอะ คล้ายๆกับอันเนี้ย แต่ว่ามันคืออันนี้นะทุกคน อันที่ 3708 เราก็จะทำให้มันเป็นสี เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อันนี้ต้องเป็นสีเหลือง อันนี้ต้องเป็นสีแดง โอเค มันมีอะไรแตกต่างกันอีกปะเนี่ย ถุงเท้าเหมือนมันจะมีโบข้างหลังอะทุกคน แต่ว่าถุงเท้าวันนี้เราจะเอาแบบมันไม่มีโบข้างหลัง แล้วมันแตกต่างอะไรกันตรงไหนเนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะทุกคน นี่แหละทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ทุกคนก็สามารถไปดูใน Google ได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่เหมือนตรงไหนอันนี้แก้ได้นะทุกคน สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย